ตอนที่ 1031 ผู้โกหกเฒ่าผู้ทรงพลัง จัดพิมพ์โดยบิก หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกการป้องกันตัวจากศาสตร์มืด แคทรีนาและอัลเบิร์ตก็ออกมาจากห้องแห่งความต้องการและพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ล่าสุด แม้แต่ฉันได้ยินเกี่ยวกับสมาคมกลาโหมด้วย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน ฉันแค่ให้ความช่วยเหลือเล็กน้อยแก่พวกเขา สิ่งที่เรียกว่า Defense Association นั้นถูกสร้างขึ้นด้วยตัวเอง อัลเบิร์ตยอมรับว่าเขาให้ความช่วยเหลือเล็กน้อยแก่เฮอร์ไมโอนี่ แต่เรื่องทั้งหมดนั้นไม่มีอะไรเลยจริงๆจะทำอย่างไรกับเขา คุณจะไม่เชื่อว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แคทรีนาไม่เชื่อว่าสมาคมกลาโหมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอัลเบิร์ต ความจริงที่ว่าพวกเขาใช้คู่มือการป้องกันตัวเอง เป็นสื่อการสอนในการสอนผู้อื่น นักเรียนอธิบายไว้มากแล้ว ยิ่งกว่านั้นคนอื่นไม่มีความสามารถนี้ อัมบริดคลั่งไคล้มาก แคทรีนายังจำได้ว่าครั้งหนึ่งขณะรับประทานอาหาร ระเบิดมูลขนาดใหญ่ตกลงไปที่จานของคางคก มันน่ากลัวมากที่จะคิดถึงมัน ต่อมาฉันได้ยินมาว่าระเบิดมูลกลายเป็นของเถื่อนที่โด่งดังที่สุดในฮอกวอตส์ อย่างไรก็ตามฟิลพยายามอย่างเต็มที่เพื่อป้องกันไม่ให้ระเบิดมูลปรากฏในปราสาทฮอกวอตส์ สิ่งเหล่านี้ยากพอๆกับแมลง อย่าลืมว่าอัมบริดมีคนมาตรวจพัสดุของนักเรียนที่ฮอกวอตส์ โดยปกติแล้วไม่มีทางที่จะส่งระเบิดมูลจำนวนมากไปยังปราสาทฮอกวอตส์อย่างเงียบๆสิ่งเดียวที่เป็นไปได้คือส่งผ่านเอลฟ์ประจำบ้านโดยบังเอิญเพราะรู้ว่าอัลเบิร์ตชอบปล่อยให้เอลฟ์ประจำบ้านทำสิ่งต่างๆเพื่อเขา บอกฉันทีเมื่อไหร่ฉันจะสามารถใช้คาถาเงียบได้อย่างชำนาญ แคทรีนาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กับอัลเบิร์ตแต่เปลี่ยนหัวข้อที่เธอสนใจมากขึ้น การเรียนรู้คาถาเงียบและการใช้คาถาเงียบจริงๆเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกัน หากคุณต้องการได้คะแนนสูงในการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดของฮอกวอตส์ คุณจะต้องสามารถใช้คาถาเงียบได้ ตราบใดที่คุณสามารถใช้มันได้อย่างชำนาญ คุณจะได้รับคะแนนที่สูงขึ้นเพราะคุณสามารถพ่อมดที่มีความชำนาญในการใช้ไม่สิ เรียกได้ว่าสามารถใช้คาถาเงียบๆแทบไม่ถูกมองว่าเป็นพ่อมดที่ทรงพลังเลย มันขึ้นอยู่กับว่าคุณยินดีจะใช้เวลาฝึกฝนคาถาเงียบนานเพียงใด อัลเบิร์ตพูดอย่างใจเย็น หรือคุณจะลองเปลี่ยนไม้กายสิทธิ์ก็ได้ ไม้กายสิทธิ์ที่ทำจากไม้ออเดอร์เหมาะที่สุดสำหรับการใช้คาถาเงียบ คุณเริ่มเรียนรู้เรื่องไม้กายสิทธิ์ตั้งแต่เมื่อไหร่ แคทรีนาเลิกคิ้วเล็กน้อยไม่ใช่ว่าเธอไม่เชื่อแต่เธอรู้สึกประหลาดใจกับขอบเขตอันกว้างใหญ่ของอัลเบิร์ตที่พูดพล่อยๆพ่อมดโดยเฉลี่ยไม่ค่อยได้ฝึกฝนในหลายสาขาในชีวิตของเขา และแม้ว่าเขาจะทำเขาก็แทบจะไม่ได้รับผลลัพธ์ที่ดีเลย อย่างไรก็ตามผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเขาคนนี้ก็เป็นข้อยกเว้นอย่างแน่นอน เพราะเธอไม่รู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตเช่นตะขออยู่ แน่นอนว่าส่วนหนึ่งของความสำเร็จของอัลเบิร์ตก็เนื่องมาจากความพยายามของเขาเอง ฉันขลุกอยู่กับมันมาโดยตลอด อัลเบิร์ตไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มากนัก พวกเขาทั้งสองเดินลงบันไดพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากสำเร็จการศึกษา และเดินไปที่ห้องสมุดดูเหมือนว่าแคทรีนาจะติดอยู่กับปัญหาในการหางานทำหลังจากสำเร็จการศึกษา และการเปิดร้านเสริมสวยเป็นเพียงแผนสำรองสำหรับเธอ ฉันไม่อยากเป็นเหมือนน้องสาวของฉัน แคทรีนาพึมพำ อัลเบิร์ตไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆเขาเห็นความพยายามของอิโซเบล ทันทีที่ฉันมาถึงห้องสมุดฉันได้ยินเสียงใครบางคนตะโกนที่ประตู ศาสตราจารย์ทรีลอนี่ถูกอัมบริดไล่ออก และตอนนี้อยู่ในห้องโถงแล้ว เสียงตะโกนนี้ทำให้นางปิงสีในห้องสมุดโกรธมาก นักเรียนหลายคนในห้องสมุดนั่งนิ่งไม่ได้และพร้อมที่จะไปที่ห้องโถงเพื่อดูความสนุกสนาน ฉันคิดว่าคุณรู้ไหม แคทเธอรีนาเอียงศีรษะและมองไปที่คำทำนายของศาสตราจารย์ทรีลอนี่น่าจะเกิดจากอัลเบิร์ตคนนี้แย่มาก เรื่องแบบนี้ต้องอาศัยการทำนายอย่างรอบคอบ ไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถทำนายเวลาที่แน่นอนได้อย่างแม่นยำ ศาสตราจารย์ทรีลอนี่ถูกอัมบริดไล่ออก คุณไม่ไปดูเหรอ แคทเธอรีนารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับความสงบของอัลเบิร์ต เขายังคงสงบเช่นเคย แน่นอนเราต้องชมความตื่นเต้นไปด้วยกัน อัลเบิร์ตไม่ได้ตั้งใจจะไปห้องสมุดจริงๆ แต่เดินไปทางเดินลับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ เตรียมใช้ทางลัดไปยังห้องโถงเพื่อดูความตื่นเต้นร่วมกับผู้อื่น นี่เป็นละครที่หายากในฮอกวอตส์และกำกับโดยเขาเองคงจะน่าเสียดายถ้าพลาดไป เมื่อพวกเขาผ่านไปห้องโถงก็เต็มไปด้วยนักเรียนและผู้คนมากมายก็อัดแน่นอยู่บนบันไดหินอ่อน ผู้ชมในแถวหน้าก็ล้อมรอบอาจารย์ใหญ่ ผู้เห็นต่างกระซิบด้วยเสียงต่ำ ไม่มีทางความจริงที่ว่าทรีลอนี่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนโดยทศยังคงตกใจและรบกวนทุกคนพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าทศจะไล่อาจารย์ในโรงเรียนออกจริงๆ เธอควรจะถูกไล่ออกแล้ว นักเรียนสลิธีรินร่างสูงชื่นชมเพื่อนของเขา ใครๆก็รู้ว่าเธอเป็นคนโกหกโดยสิ้นเชิง คนโกหกคุณคิดว่าศาสตราจารย์ทรีลอนี่เป็นคนโกหก คำทำนายของเธอเป็นจริงพอตเตอร์ถูกพักงานเธอถูกไล่ออกและคุณยังคิดว่าเธอเป็นคนโกหก เด็กหญิงกริฟฟินดอร์ทั้งสองจ้องมองเด็กชายสลิธีรินและหัวเราะเยาะอย่างรุนแรง คุณเป็นแค่คนงี่เง่าที่ไม่เข้าใจอะไรเลย พูดประชดเวลานี้มันน่าขยะแขยงจริงๆ แน่นอนว่านักเรียนหลายคนที่อยู่รอบๆรู้สึกประหลาดใจกับความกล้าหาญของเด็กหญิงกริฟฟินดอร์ มิงไท่ถ้าฉันเป็นคุณฉันจะไม่พูดเรื่องไร้สาระที่นี่ ทุกคนมีโชคร้ายและคุณก็ไม่มีข้อยกเว้น ทันใดนั้นเสียงของอัลเบิร์ตก็ดังขึ้น ขัดจังหวะหมิงไท่ที่โกรธเคืองเนื่องจากการยั่วยุ หัวเราะเยาะคุณเมื่อคุณตกต่ำที่สุด ฉันจะไม่ทำ เห็นได้ชัดว่ามอนตากิวไม่กล้าตะโกนต่อหน้าอัลเบิร์ต แต่เขาก็ยังรวบรวมความกล้าที่จะปฏิเสธเพื่อหลีกเลี่ยงการทำให้ตัวเองอับอายต่อหน้าสมาชิกสลิธีริน ไม่คุณทำทุกคนทำ อัลเบิร์ตไม่สนใจมอนตากิวแต่มองไปที่เด็กหญิงกริฟฟินดอร์สองคน หลังจากที่พวกเขาสังเกตเห็นการจ้องมองของอัลเบิร์ต พวกเขาก็ก้มหัวลงเล็กน้อยและกล่าวขอโทษอัลเบิร์ต เธอใจเย็นมาก แคทเธอรีนามองศาสตราจารย์ทรีลอนี่ขึ้นขึ้นลงลงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับความสงบของศาสตราจารย์ทำนาย คนคนนี้ดูไม่เหมือนเขากำลังจะถูกไล่ออกเลย ทรีลอนี่ถือไม้กายสิทธิ์ไว้ในมือราวกับกำลังรออะไรบางอย่าง ฉันให้โอกาสเธอแล้ว อัมบริดพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนเด็กผู้หญิง เธอไม่มีพรสวรรค์ในการพยากรณ์เลย คุณไม่สามารถทำนายสภาพอากาศวันพรุ่งนี้ได้ด้วยซ้ำ และการสอนของคุณก็แย่มากหากคุณไม่ต้องการ เมื่อพูดถึงการปรับปรุงหลักสูตร คุณถูกลิขิตให้ถูกไล่ออก หากไม่ต้องการออกไปคนเดียว ฉันจะต้องขอให้คุณออกไป เห็นได้ชัดว่าอัมบริดเตรียมพร้อมแล้ว มือปราบมันสองคนที่อยู่รอบตัวเธออยู่ที่นี่เพื่อจุดประสงค์นี้ ไม่เช่นนั้นพระเจ้าจะรู้ว่าผู้ก่อปัญหาสองสามคนจะโผล่เข้ามาและแอบเข้ามาหาเธอ และเธอจะต้องระวังตัว อย่ากังวลฉันแค่รอดัมเบิลดอร์และเตรียมที่จะพูดกับเขาสักสองสามคำ จากนั้นฉันจะออกไปเองและคุณไม่จำเป็นต้องไล่คนอื่นออกไป ทรีลอนี่มองไปที่อัมบริดแล้วพูดเบาๆ ถ้าฉันเป็นคุณคุณจะให้ความสำคัญกับสถานการณ์ของตัวเองมากขึ้น คุณไม่เห็นเหรอว่าคุณดูโชคร้ายเมื่อมองในกระจก ยังไง คุณอยากจะไล่ฉันออกไปทำไมฉันไม่กล้าล่ะ ศาสตราจารย์ทรีลอนี่มองอัมบริดเหมือนเธอเป็นคนงี่เง่าและพูดว่า อีกอย่างที่ฉันพูดก็เป็นความจริง เมื่อไม่นานนี้คุณโชคไม่ดีเหรอ ไม่ต้องกังวลนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นและชื่อเล่นนั้นถูกต้องคุณกับคางคกมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน ไม่มีใครในฝูงชนหัวเราะออกมานักเรียนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกประทับใจกับเสียงหัวเราะและหัวเราะออกมาดังๆนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขารู้สึกว่าศาสตราจารย์ทรีลอนี่น่าสนใจมาก เป็นเพียงคนโกหกแต่เขาก็มีลิ้นที่เฉียบคมเช่นกัน ดัมเบิลดอร์เปลี่ยนความจริงที่ว่าคุณถูกไล่ออกไม่ได้ ฉันมีคำสั่งไล่ออกที่ลงนามโดยฉันและรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ ใบหน้าของอัมบริดเปลี่ยนเป็นสีแดง และดวงตาของเธอก็กวาดสายตาไปยังฝูงชน ราวกับมองหาคนที่กล้าต่อผู้คนที่หัวเราะเยาะเธอ ฉันรู้ไอ้โง่ฝัด ศาสตราจารย์ทรีลอนี่พูดอย่างไม่ใส่ใจ ไอ้โง่ที่จะลาออกจากตำแหน่งในปีหน้า ทุกคนรู้เรื่องนี้แต่คุณไม่รู้ น่าเสียดายที่คุณยังเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเวทมนต์ ดัมเบิลดอร์ไม่ชอบโต้เถียงกับคุณไอ้โง่ ดังนั้นเขาเลยขี้เกียจเกินกว่าจะคุยกับคุณเหรอ เขาเป็นคนโง่ตัวน้อยๆที่ไม่รู้ตัวเลย ทรีลอนี่พูดอย่างตื่นเต้นเล็กน้อย ยังไงก็ตามคุณก็จะเป็นเช่นนั้น เข้าโรงพยาบาลในปีหน้า เมื่อถึงเวลาฉันจะจำไปเยี่ยมคุณ คำพูดที่น่าตกตะลึงของศาสตราจารย์ทรีลอนี่ทำให้นักเรียนทุกคนตะลึงทันที แม้แต่อาจารย์ดัมเบิลดอร์รู้เรื่องนี้จริงๆแล้วเขาจึงปล่อยให้อัมบริดอยู่ในโรงเรียนหรือเปล่า อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว ศาสตราจารย์มักกอนนากันก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องแปลก บางทีอาจารย์ใหญ่อาจรู้เรื่องนี้มานานแล้ว และขี้เกียจเกินกว่าจะยุ่งกับอัมบริดเสียงกระซิบจากนักเรียนที่อยู่รอบๆเริ่มเข้มข้นขึ้นและแม้แต่มือปราบมารทั้งสองก็ยังตกตะลึง ทรีลอนี่ซึ่งแต่เดิมไม่สามารถควบคุมพลังของเธอได้ สามารถทำนายได้ภายใต้เงื่อนไขบางประการเท่านั้น ในสายตาของอัมบริดและคนส่วนใหญ่ทรีลอนี่เป็นคนโกหก แต่ตอนนี้ทรีลอนี่ได้รับการสนับสนุนจากอัลเบิร์ตผู้หลอกลวงและเธอก็ไม่รังเกียจที่จะใช้โอกาสนี้ทำตัวน่ารังเกียจและพยายามขับไล่คางคกของเธอ แก้มของอัมบริดแดงมากจนเธอไม่สามารถแม้แต่จะรักษารอยยิ้มจอมปลอมของเธอได้ คำพูดของทรีลอนี่ราวกับฝูงสัตว์ตัวใหญ่ตบหน้าเธออย่างแรง โอเค ฉันคิดว่าเราควรส่งเธอออกไปเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนนักเรียนคนอื่นที่นี่ อัมบริดส่งสัญญาณให้มือปราบมารสองคนที่อยู่รอบตัวเธอให้พาเทรลอนี่ออกไป เธอกำลังจะหาสถานที่สอนบทเรียนให้กับคนที่น่ารำคาญคนนี้ ผู้หญิงกินข้าวแล้ว มือปราบมารทั้งสองมองหน้ากันและเดินไปหาเทรลอนี่ท่ามกลางสายตาของทุกคน เมื่อพวกเขากำลังจะลงมือบางอย่างก็ถูกโยนออกมาจากฝูงชน มันเหมือนกับบอลลูนที่แฟบลง แต่สิ่งที่ออกมาคือเมฆหมอกสีขาวก้อนใหญ่ และห้องโถงก็เต็มไปด้วยควันอยู่พักหนึ่ง ในความสับสนอ้อนหมานได้ยินเสียงดังลั่นล้มลงกับพื้น ตามด้วยเสียงกรีดร้องของอัมบริด เมื่ออาจารย์หลายคนสลายควันด้วยตนเอง พวกเขาพบว่ามือปราบมารสองคนที่กำลังโจมตีทรีลอนี่ล้มลง และอัมบริดก็ล้มลงกับพื้นอย่างแรงด้วยสาเหตุบางประการ ตอนนี้เมื่อหมอกสีขาวปกคลุมมือปราบมารและมือปราบมารถูกโจมตี อัมบริดก็ล้มลงโดยไม่ได้ตั้งใจ น่าสงสารจริงๆ ฉันเตือนคุณหลายครั้งแล้วว่าคำสาปของศาสตราจารย์ป้องกันตัวจากศาสตร์มืดยังคงอยู่ ทำไมคุณไม่เชื่อล่ะ ทรีลอนี่โน้มตัวไปมองอัมบริดที่เขินอายและเยาะเย้ยอย่างรุนแรง ทุกคนจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอาจารย์ฝ่ายป้องกันตัวจากศาสตร์มืดได้อย่างถี่ถ้วน และมองไปที่อัมบริดด้วยความเห็นอกเห็นใจ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ จู่ๆก็มีเสียงดังมาจากด้านหลังฝูงชน ในที่สุดดัมเบิลดอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นในฐานะผู้ฟังคนสุดท้าย ดีใจที่ได้พบคุณก่อนที่ฉันจะออกจากฮอกวอตส์ ศาสตราจารย์ทรีลอนี่พูดด้วยรอยยิ้ม คุณไม่จำเป็นต้องออกไป ดัมเบิลดอร์พูดอย่างหนักแน่น ฉันอยากให้คุณอยู่ต่อซีบิล หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็หันไปมองศาสตราจารย์มักกอนนากัน คุณช่วยพาซีบิลขึ้นไปชั้นบนหน่อยได้ไหม มิเนอร์ว่า แน่นอน ศาสตราจารย์มักกอนนากันกล่าว ขึ้นไปชั้นบนสิบิล ไม่จำเป็นต้องมีดัมเบิลดอร์ฉันแค่หวังว่าหลังจากที่คางคกหายไปในปีหน้า ฉันจะกลับไปโรงเรียนและทำหน้าที่เป็นศาสตราจารย์ด้านทำนายดวงชะตาต่อไปได้ ศาสตราจารย์ทรีลอนี่ปฏิเสธความเมตตาของดัมเบิลดอร์ ฉันรู้ว่าคุณได้พบใหม่ อาจารย์ทำนาย แต่สิ่งที่เราสอนไม่ขัดแย้งกันความรู้ทำนายของเขาสามารถขยายความรู้ของทุกคนได้ แต่ไม่เหมาะกับพ่อมด และในที่สุดเขาก็จะกลับไป โอ้แน่นอน ดัมเบิลดอร์เลิกคิ้วเล็กน้อย แต่คุณจะไปไหนล่ะ ฉันพบที่พักชั่วคราวที่ปลอดภัยแล้ว ไม่มีปัญหาที่จะอยู่จนถึงฤดูร้อนหน้า ศาสตราจารย์ทรีลอนี่โค้งคำนับชายชราที่อยู่ตรงหน้าเธอเล็กน้อย และแสดงความขอบคุณสำหรับการดูแลตลอดหลายปีที่ผ่านมา จากนั้นเธอก็โบกไม้กายสิทธิ์และยกสัมภาระไปทางเขาเดินไปที่ประตูแล้วหายไปท่ามกลางเสียงกระซิบของนักเรียน เจ๋งมาก ฉันไม่รู้ว่าใครตะโกนแอบ นั่นน่าขยะแขยง มีคนเริ่มพูดจาไร้สาระใส่อัมบริด โอ้พระเจ้าดูเหมือนคุณจะได้รับบาดเจ็บ ดัมเบิลดอร์ดูเหมือนจะไม่ได้ยินเสียงกระซิบของนักเรียนที่อยู่รอบตัวเขา มีคนโจมตีฉัน อัมบริดพูดด้วยความโกรธ ทำไมคนนั้นถึงไม่ฆ่าคุณล่ะ ท่ามกลางฝูงชนมีคนไม่รู้ว่าใครพูด ทุกคนมองหน้ากันและมองไปรอบๆเพื่อหาคนพูด อย่าโกรธไปนะ ฉันสงสัยว่ามันคงเป็นแค่การล้อเล่น ดัมเบิลดอร์พูดอย่างมีความสุข ฉันคิดว่ามันเป็นแค่คำสาปแช่งเท้าเหนียวเหนียว ไอ้สารเลวฉันไม่คิดอย่างนั้น อัมบริดกรีดร้อง คุณแอนเดอร์สัน คุณแม็กดูเก้าโปรดส่งศาสตราจารย์อัมบริดไปที่โรงพยาบาลของโรงเรียนด้วย ดัมเบิลดอร์ไม่สนใจคำพูดของอัมบริดและหันไปหาประธานสหภาพนักศึกษาทั้งสองคนแล้วพูดว่า ฉันคิดว่าเธอต้องยอมรับการรักษาของแป้งตอนนี้ การรักษาของคุณนายเฟรและแน่นอนทั้งสองคนตรงนั้น ไม่มีปัญหา พวกคุณ อัลเบิร์ตพยักหน้าให้นักเรียนสลิธีริน4คนและโบกมือให้พวกเขาส่งมือปราบมัน2คนไปที่โรงพยาบาลของโรงเรียนโดยใช้เปลหาม และคุณสองคนช่วยเธอไปโรงพยาบาลของโรงเรียน อัลเบิร์ตสั่งให้มันฟอยและกอยช่วยอัมบริด โอเค จบแล้วพวกเราแยกย้ายกันไป ดัมเบิลดอร์ปรบมือและโบกมือให้ทุกคนหยุดฝูงชนที่นี่